ฉันชอบป้ายนี้มากเลยนะ
เรา น่ารักดีพี่น่ารักดี
คือเขาเอามาทำคือตอนนี้มันกลายเป็นเสื้อแล้วนะเพราะว่าเทศกิจเขาจับป้ายหมดไงพอจับป้ายหมดเนี่ยก็มีคนทำป้ายใหม่จับได้ไป120ป้ายที่เขต1อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เนี่ยให้ท่านชมดู แล้วดูนะ อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่าพิษณุโลก อ่าใช่
แล้วมันก็มีป้ายขึ้นมาอีกเว้ยไปติดตามทางถนนอะถนนติดที่ต้นไม้
อ๋อเหรอ ถนนของทางหลวงใช่ไหม
ที่ต้นไม้ทางหลวงมันก็มาจับป้ายอีกเว้ยบอกว่ากิอะไรนะ
อ่า <laughs> กีดขวางการจราจร
ทัศนวิสัยไม่ทัศนวิสัยทำให้มองไม่เห็น
อ่าอ่าอ่า
กูถามว่ารถมึงขับไปมามันบังอะไรวะ
พี่ทางหลวงเนี่ยต้นไม้มันอยู่ห่างจากถนนตั้งเยอะ
มันบังอะไรใช่ไหมมันบังอะไรแล้วป้ายฉันใหญ่มากไม่ใช่ป้ายใหญ่มากไม่ป้ายฉัน
ไม่บังหรอกบังเบิงอะไร ไปแค่เนี้ย
ป้ายใหญ่มาก
เนี่ยแล้วดู
แล้วตัวหนังสือชัดมากนะ
ใช่
คือคนสายตายาวนี่เห็นเลยสายตาสั้นก็เห็น
ครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นภาพแห่งความจำไปแล้วไงพอเห็นป้ายลักษณะแบบนี้ปุ๊บมันนึกออกเลยนะ
นี่ เฮ้ยแล้วทีนี้หมามันเห่าป้ายเว้ย
หมาสีส้ม
หมาสีส้มมันเห่าป้ายมันกลัวกระทั่งป้ายอ่ะ เราไม่เลือกพรรคขายชาติเราไม่เลือกพรรคด้อยค่าทหารเราไม่เลือกพรรคล้มล้างสถาบัน
เออ อืม
แล้วมันก็ด่าป้ายอยู่เลยไอหมาสีส้มเนี่ยแค่ป้ายนะมุ้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ติดต้นไม้นะคือต้นไม้ที่พิษณุโลกมันเยอะน่ะ
โอ้โหเป็นป่าเลยอะ
ต้อง ติดเพียบเลย
ติดทางเข้าสี่จังหวัดเลย
<laughs> ติดเพียบเลย
นะครับแล้วตอนนี้มีคนเอาไปทำเป็นเสื้อแล้วนะครับท่านผู้ชม
เป็นเสื้อแล้วขายดีมากนะ
จะไปจับเขาไม่ได้นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
มันเป็นเสื้อนะไปจับเขาไม่ได้นะ
เนี่ยคุณไปเล่นกับกระแสเองนะช่วยไม่ได้
ใช
คุณโรจน์ชลบุรีครับบอกว่าช่วยกันจี้คดี112รีบเอามันเข้าคุกซะ
่ใช่ ค่ะ
ไอซ์รัชนกคดีหมิ่นสถาบันศาลสั่งจำคุก8ปี